บอใบไม้ทับถมปอปลาตาโปน
ปอปลาตาโปนมีที่ไหนกันล่ะต้นน้ำไม่ใช่ปอปลาตากลมเหรอ
ปอปลาตาโปนแหละถูกแล้วค่ะก็ปลาตีนไงล่ะคะมันจะมีตาโปนขึ้นมาอยู่บนหัว
แหมต้นน้ำนี่อารมณ์ขันนะพี่คิดตามแทบไม่ทันแน่
ชื่อว่าปลาตีนแสดงว่ามีตีนเดินได้เหมือนเราใช่ไหมคะ
มันไม่เหมือนกันหรอกที่เขาเรียกว่าปลาตีนเนี่ยจริงๆแล้วตีนของมันเนี่ยก็คือครีบครีบหน้าแล้วก็มีครีบกลางที่หน้าอกมันเป็นครีบที่แข็งแรงมากเลยมันสามารถที่จะกระโดดบนผิวน้ำได้ แล้วมันก็ใช้ครีบเนี่ย เอาไว้กระโดดบนหน้าเลนก็ได้แล้วบางครั้งมันใช้ครีบที่เราเรียกว่าตีนเนี่ยนะไปเกาะบนต้นไม้เกาะต้นแสมโกงกางก็ได้
โอ้โหปลาตีนเป็นต้นไม้ได้ด้วย
คุณลุงครับโบเคยอ่านหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ ยี่สิบหก เขาว่า ปลาตีนที่มีขนาดเล็กตัวยาวประมาณ สิบ เซนติเมตรเราจะเรียกว่าปลาจุมพวดส่วนปลาตีนที่มีขนาดใหญ่ยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรเราก็จะเรียกว่าปลากระจังโดยปลาตีนตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าปลาตีนตัวเมีย
เออเด็กๆลองทายดูสิ ว่าปลาตีนเนี่ยมันชอบอยู่ในน้ำหรือมันชอบอยู่บนผิวเลนมากกว่ากัน
ต้นน้ำว่าในน้ำค่ะเพราะว่าเป็นป่า
พี่ว่ามันน่าจะชอบอยู่บนผิวเลนมากกว่านะเพราะว่าพี่เคยเห็นมันถลายไปถลายมาอยู่บ่อยครั้งอะ
จริงๆแล้วเนี่ยปลาตีนเนี่ยมันสามารถจะปรับตัวได้ดีอยู่บนในน้ำก็ได้อยู่บนเลนก็ได้เวลาน้ำขึ้นน้ำลงมันอยู่ได้หมดเลย แต่ว่า คุณลุงว่ามันชอบอยู่บนผิวเลนมากกว่า เพราะเวลาที่น้ำมันลงเนี่ยมันก็หากินอยู่บนผิวเลน
เอ๊ะแล้วปลาตีนกินอะไรเป็นอาหารล่ะคะ
อ้าวโป้งบอกน้องหน่อยสิเขาถามว่าปลาตีนกินอะไรเป็นอาหาร
พวกมันก็จะกินสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างลูกกุ้งลูกโบรวมทั้งตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำ แล้วก็สาหร่ายแบคทีเรียแล้วก็ซากสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนผิวเลนนะครับ
แล้วเวลาปลาตีนอยู่บนบกมันจะหายใจได้ยังไงล่ะคะ
ป้องก็สงสัยเหมือนกันว่าเวลามันอยู่บนบกหรือผิวเลนเนี่ยมันจะหายใจได้ยังไงเหรอครับ
อืม ปลาตีนเนี่ยเวลาอยู่ที่อยู่บนบกเนี่ย มันก็หายใจผ่านทางผิวหนังแล้วก็เหงือกด้วยแต่พอเวลามันไปอยู่ในน้ำมันก็หาหายใจเหมือนกับปลาทั่วๆไปก็คือผ่านเหงือกของมันเนี่ยแหละ
หายใจได้หลายทางเหมือนต้นน้ำเลยนะคะ
หืมแล้วมันเหมือนต้นน้ำได้ยังไงล่ะบอกลุงหน่อยสิ
ก็หายใจได้ทางทางปากแล้วก็ทางจมูกไงคะ
อ๋อ
ต้นน้ำอยากดูปลาตีนปะล่ะ ถ้าอยากดูบอกคุณลุง ให้คุณลุงพาไป
เออวันหลังลุงจะพาที่ไปที่ป่าชายเลนนะ
ค่ะ
แล้วเราไปดูปลาตีนกัน
ค่ะ
ไป
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สกอล่า สื่อการศึกษาเสริมสร้างพัฒนาการและความคิด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ